ก็มีเป็นงาน
งานเสื้อคลุมอาบน้ำ
อะไรเอ่ย
FJ 203
มีชุด เบิก 602A หนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวเอามาเปิดให้เลยคุณพี่เมื่อเช้าคุณพี่ก็ถามไว้
ถามอีกเนาะถามแล้วถามอีก
KWE 602A ค่ะ
เดี๋ยวมาเปิดอีก
เดี๋ยวเอามาเปิดให้คุณพี่เบิกแล้วเรียบร้อยเมื่อสักครู่
เอารอเลย
เดี๋ยวรอถัดจากงานนี้เลยค่ะ
รอเลย คุณพี่วันนี้น้องมีเปิดงานเสื้อคลุมนะ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนด้วยแอดมิวของ KWE ปะ
ใช่ ดูแอดเค้กติอุ้ย ใช่ มีใครยังไม่เคยเห็นงานผ้ากันเปื้อนไหมเดี๋ยวเอามาเปิดให้ดูด้วยคุณพี่
เฮ้ย มีเปิดนะลูกค้าใครรอไห่มอ่ะ
ใช
เพราะว่ามันเคยมีลูกค้าถามหาอยู่นะ งานผ้ากันเปื้อนอ่ะนานที่จะมาคุณลูกค้า
ใช่ ผ้ากันเปื้อนแล้วมีชุดคุณอาบน้ำด้วย
ใครอยากดูรอเลย
เผื่อท่านไหนอยากเห็นงานนะ
มี
เพราะว่าเหมือนล่าสุดจะเปิดไปเมื่อหลายปีก่อน
เมื่อหลายปีก่อนเลยประมาณ4
ใช่
ปีที่แล้วต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามาอัปเดตงานกันด้วยนะคะ พี่ๆขา
นี่งานจะคลาสส่งเลย
อันนี้ 902 นะคุณพี่เป็นงานญี่ปุ่นนะคะคะ
จ้ะ
หนาบางสั้นยาวคะหมดเลย
ใช่
นี่
ดูได้เลยนะ แล้วก็จะมี
503B ก็อยากเห็นเหรอ คุณพี่ 503B ยังมีของไหมคะ
503B
เดี๋ยวเช็คสักครู่นะพี่
เช็คของให้ก่อนนะ
อุ้ยโยใส่นี่เหรอ ไม่คัดใช่ไหมคะ
อุ๊ย มันมีแบบทรงสเวตเตอร์ด้วย
ใช่
ทรงสเวตเตอร์ไหมพรม
น่ารักมากคุณพี่จัดโปรนะ
น่ารักเนาะ
ตอนนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ
ตอนนี้เหลือเพียงแค่
2,500 บาท
2,500 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าขาอุ๊ย
อุ้ย น่ารักมาก
อุ๊ยน่ารัก อุ๊ยของฉันก็น่ารักแอดมิว
นี่ใครขายงานไหมพรมประมาณนี้อยู่นะคุณพี่
นี่ดูเลย
อุ้ยเปิด
Uniqlo ค่ะแอดมิว
มีแบรนด์ออกด้วยนะ
อุ๊ยสวยนะ
Uniqlo งานญี่ปุ่นนี่เขา เน้นติดแบรนด์อยู่แล้วนะคุณพี่
เน้นติดแบรนด์อยู่แล้ว แล้วก็อุ๊ยกระสอบเนี้ยจะออกสีประมาณแบบ
อุ้ย earth tone ไหม
earth tone เยอะนะลูกค้า
อะไรเอ่ย
ใครที่ชอบสีประมาณ earth tone อะตัวนี้เลย
คุณพี่ค่ะ 503B ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะ เดี๋ยวรอล็อตใหม่เข้ามาเดี๋ยวเปิดอัปเดตให้ดูนะคะ รีวิว อันนี้
ยา
Uniqlo ไซส์ M ค่ะ
Uniqlo คุณพี่ อุ้ยสวยอะแอดมิวนี่อุ้ย
ใช่
มีทรงแบบแฟชั่นด้วยแอดมิวดูดิ นี่ นะ สีนิ่มสีพื้นรายทาง
ใช่ ทักไปเลยหนาบางคุณพี่มันแฟชั่นด้วยนะ
ค่ะเลยอะ อุ๊ยแอดมิวของหอยมิวอุ้ยน่ารักอะของแอดมิวเป็นงานเปียเนาะอันนี้ของเอิร์ธค่ะแอดมิวนี่
น่ารัก ใช่ ใช่ แบรนด์เอิร์ธค่ะ
อุ้ยน่ารักอะเกาหลีเนาะดูเกาหลีอะแต่เป็นงานญี่ปุ่นนะ
ใช่ งานญี่ปุ่นนะคุณพี่จำนวนตัวอยู่ประมาณ 350 บวกลบนะคะ ราคา 2,500 บาทนะ โอเคเดี๋ยว
ใช่
เฉลี่ยต้นทุนให้หน่อยค่ะว่าประมาณเท่าไหร่
เพราะว่าปกติตัวนี้ต้องบอกเลยว่าราคาปกตินะขายอยู่
ฮะ 350
3,500 คุณลูกค้านะแต่ว่าตอนนี้น้องเอามาจัดโปรให้นะเหลือแค่
ใช่
2,500 บาทเท่านั้นนะกระสอบรีวิวนะถ้าซื้อภายในไลน์นะจะเหลือเพียงแค่
นี่
2,000 ถ้วนคุณลูกค้า
ต้นทุนตกตัวละ7 บาทไอเค้กบอก
7 บาทคุณลูกค้า
นี่อันนี้ใหม่ป้ายห้อยเลยคุณพี่
นี่อุ้ยเป็นสีโทน earth อะ
ใช่ earth tone น่ารักมาก
น่ารักอะ
แนวญี่ปุ่น
ใครที่ชอบโทน earth นะลองเป็นกระสอบนี้ได้
แอดมินปักหมุดแล้วค่ะ คอควายอะไรเอ่ยมองไม่เห็น
คอควาย 01 คุณลูกค้าค่ะใครรับกระสอบรีวิวนะพิมพ์คอควาย01ให้น้องได้เลยนะกระสอบรีวิวให้ส่วนลดอีก500จะเหลือเพียงแค่
คอ
2,000 ถ้วนคุณลูกค้าค่ะใครที่ชอบเอาเลยอุ้ยแอดมิวของแอดมิวก็เวอร์นะ
ใช่ นี่ งานกักด้วย
อุ้ย
ของ Uniqlo นะคุณพี่
คะเลยนะ Uniqlo ด้วย
เนี่ยใครแบบว่าเล่นงาน Uniqlo ล้วนเอาอันนี้ไปเปิดลุ้น
อุ้ย ของเธอกักเหรอฉันก็กัก
Uniqlo ใช่ กักหนาบางเนี่ยที่แจ้งไว้นะคุณพี่ขามันจะค้าหนาบางอย่างนี้เลย
นี่ เนี่ยอันนี้จะมีความหนากว่าอันนี้จะบางกว่าเนี่ยคุณลูกค้าดูได้เลย
เทียบกันเลย ใช่อันนี้หนาอันนี้บาง นี่ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo เดี๋ยวซูมเนื้อผ้าให้ลูกค้าดูดีกว่า
<laughs>
เนี่ยถ้าอันนี้มันจะหนาหน่อยคุณลูกค้าแต่ว่าถ้าของแอดแบมที่แอดแบมถือมันจะบางกว่าปะ
ใช่ ใช่มันจะคะหนาบางไปเลยรวมไหมพรมอันนี้เป็นแนวเสื้อคลุมนะคุณพี่แบบว่าใส่คลุมในออฟฟิศได้
มันจะค้าหนาบางเลย ใช่ มันรวมทุกอย่างเลยแอดมิวเนาะมันค้าทั้งเสื้อคลุมมันค้าทั้งทรงสเวตเตอร์แล้วมันก็ค้ากักด้วย
ใช่
มากน้อยมันแล้วแต่กระสอบเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น feel แบบค้ากันนะคุณลูกค้า
นี่
ค้าหนาบางตัวเนี้ย
ใช่เดี๋ยวนี่
ใครชอบก็จัดเลยนะ
น้องเขามี detail นะเดี๋ยว
มี detail นะอุ้ย
เขาผูกมาเดี๋ยวก่อนนะ
คอควาย01คุณลูกค้าค่ะคอควาย01นะ
ได้ เหลือ2,000ถ้วนใช่ไหม
ใช่ 2,000ถ้วนเท่านั้นแอดมิว
2,000 ถ้วนคุณพี่ต้นทุนเอาไปต้นทุนตกตัวละ7 บาทนะคะอันนี้
7 บาทเท่านั้นอย่างตัวนี้แอดมิว
คุณพี่ นะ
H&M 7 บาทค่ะ
<laughs>
ยา
นี่อ่ะอันนี้งาน Uniqlo เอ้ยไม่ใช่งานไหมพรมบาง
ไหมพรมบาง
ไหมพรมบางอย่างนี้ก็ขายดีช่วงหน้าร้อน
เนาะ
ใช่ งานหนาก็ขายดีแต่ว่าอาจจะเฉพาะกลุ่มหน่อยลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่เขาเล่นงานไหมพรมหนาก็จะมีอยู่นี่ซันนี่เดซี่
ใช่ ไม่มิวแอดมิวคืองี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าขายแบบงานไหมพรมใช่ปะอย่างตัวเนี้ยมันจะค้าหนาบางคุณลูกค้าก็แยกงานบางมาขายก่อนก็ได้นะแล้วตัวห่นาค่อยเก็บไปขายตอนช่วงหน้าหนาวก็ได้นะจริงๆแล้วอะ
ใช่ ใช ใช่อุ้ยอันนี้เขาเป็นแบบว่าทรงฮูดตัวยาวเสื้อคลุมฮูดตัวยาวคุณพี่
อุ้ยเป็นแบบทรงคลุมเนาะ
สวยมาก
แต่ว่าตัวคลุมแอดมิวมันก็ใส่คลุมกันลมกันแดดได้นะ
แบรนด์เอิร์ธค่ะ
แบรนด์เอิร์ธค่ะ หลักๆเลยอะแบรนด์ที่แบบชอบมีออกให้ลุ้นก็คือจะเป็นพวกหนึ่ง Uniqlo
Uniqlo
GU
GU แบรนด์เอิร์ธ
เอิร์ธเนี่ย
นี่ก็บเวิร์กก็ออก
Global Work เงี้ยคุณลูกค้า
ถูก
ใครที่ชอบนะลองเถอะคือมันแบบราคาดีมากช่วงเนี้ย
ใช่คุณพี่
เพราะว่ามันจะหมดโปรแล้วไง
จัดโปรใช่เดี๋ยวมันจะหมดโปรจะเป็นราคาปกติ3,500นะคุณพี่เขาจะมาเสียดายทีหลังว่าขอราคาโปรทีหลังก็
ใช่ ไม่ได้นะ
หมดโปรแล้วนะ
มันหมดโปรแล้วนะอันนี้
อุ้ยอันนี้เขามี detail ผูกอย่างนี้ด้วยนะ
ใครอยากตุนรีบตุนจริงๆ
ใช่คุณพี่ 2,500คือคุ้มมากน้ำหนัก100 กิโลนะกระสอบนี้
อุ๊ยแอดมิวมันมีติดเดทไปอ่ะนี่ลูกค้าจ๋า
เดทไหมพรม
มีติดเดทนะแต่ว่าเดทตัวเนี้ยมันไม่หนานะมันเป็นแบบบางๆ
เดทผ้าบางเหรอ
เนี่ยผ้าบางหนูซูมให้พี่ดูเลย เห็นปะ
นี่อันนี้ก็ทรงเดท
เนี่ยมีติดเดทไป2 ตัวแล้วถ้ามีติดเดทติดอะไรเงี้ยหนูก็แจ้งลูกค้าตามตรงนะ
ใช่เดี๋ยวโกยเลี้ยงขึ้นมาให้กันเลยก็ได้จำนวนตัวมันเยอะค่ะ
ขออนุญาตนะ ตัวมันเยอะ
วันนี้มีเชิ้ตยีนแขนกุดแขนสั้นแขนยาวค่ะไหมคะเชิ้ตยีนเหมือนจะเพิ่งหมดไป
เพิ่งหมดไปเนาะ
ใช่มีเชิ้ตยีนป้ายหมี่เพิ่งหมดไปขอเช็คให้หน่อยค่ะมีเหลือป้ายอะไรอีกบ้างเชิ้ตยีน
นี่อันนี้เป็น feel เสื้อคลุม
อ่ะอันนั้นไม่ feel เสื้อคลุมอันนี้เป็นแบบว่าเสื้อถักตะข่าย
สีดำ อุ้ยเก๋เนาะมันจะชอบมีติดเสื้อถักนะอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบเลย
ใช่ ใช่ เสื้อถักไหมพรม
มีแบบแนวติดเสื้อถักแต่ว่าไม่เยอะหรอกคุณลูกค้า ใครที่ชอบนะ เอาเลยเว้ยอะไรอ่ะ
ดีเซล
ดีเซลอุ๊ยมันเป็นแบรนด์นี่ เขาเรียกว่าไงอ่ะสาวๆแบบ กลุ่มวัยรุ่นอุ๊ย
เออ ใช่ดีเซลพี่ตอนนี้เขามี
ดีเซลคุณลูกค้า
collab กับพวกไอ้นี่
เนี่ย
พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ art toy
art toy อะไรเงี้ยเนี่ย
ใช่ แบรนด์ดีเซลออก
อุ้ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบ
ค่ะ อ๋อโอเค
โอเค
พี่พรพันธ์คะรบกวนทักแชทหาหลังบ้านได้เลยนะเดี๋ยวให้หลังบ้านส่งรีวิวให้ชมนะคุณพี่พอดีมันมีหลายรายการนะคะเดี๋ยวให้พี่ลองชมรีวิวก่อนนะ
พี่ปังปอนโอเคต่อเลย
งานอะไรคะพี่อ่ะโอเคพี่ปังปอนอันนี้เป็นงาน KWE 902A นะเสื้อไหมพรมแฟชั่นค่ะ
จ้ะ นี่เป็นพี่ปังปอนงานตัวนี้จะเป็นงานค้าหนาบางนะคะพี่เนาะจะค้าแบบค้าทรงนะเช่นทรงสเวตเตอร์อย่างนี้ก็จะมีออกนะคะทรงแบบใส่คลุมผ้าหน้านะหรือว่ากั๊ก
ใช่นี่ อืมใช่
แล้วก็จะมีติดแบบติดเดรสไป2ตัวนะตอนนี้น้องเจอเดรส2ตัวแต่ว่าไม่หนาคุณพี่บางนะคะตัวนี้ราคาปกติ
ใช่ค่ะ อืม
3,500 คุณลูกค้าค่ะน้องไม่ขายนะเอาไปแค่ 2,500 พอแอดมิวนะสำหรับลูกค้าที่รับกระสอบรีวิวนะเรา
ใช่ เหลือ 2,000ถ้วน
เหลือ 2,000 ถ้วนให้ส่วนลด500เลยคุณพี่คอควาย01ค่ะคุณลูกค้าขาใครที่สนใจเนาะรีบ
ใช่ขอส่วนหนึ่งเข้ามาได้เลยแล้วก็
F เลย จ้ะ
รอตู้ KWE ปลายเดือนนี้นะคุณพี่รอติดตามได้เลย
อุ๊ย อุ๊ย
แจ้งเลยแจ้งเลยไม่แอบกระซิบใช่
เร็วๆนี้ ไม่ก็ซิปแล้วเร็วๆนี้
ปลายเดือนนี้นะคะพี่ค่ะตู้ KWE เข้านะคะรอติดตามได้เลยนะ
น่ารัก รอเลยเพราะว่า จะมาแล้วนะ
อุ้ย วันนี้มีอัปเดตพรีวิวช่วงเย็นนะคุณพี่รอติดตามรายการได้เลยนะรอรายการไหนอยู่นะ
รอเลย
รอได้เลยรอเช็คทางพรีวิวอีกทีอุ้ยดันหลบค่ะอันนี้เปื้อนนิดนึงนะคุณพี่
รีวิว ดันหลอบค่ะ
มันจะมีแบบว่าในกระสอบมันจะมีติดเปื้อนเลอะไปบ้างนะคะเป็นตำหนิประมาณเท่าไหร่นะไอแปม
1-15% ขายมิว
1-15% ต่อกระสอบนะคุณพี่ตำหนิเปื้อนเสียซักซ่อมประมาณนี้นะอุ้ยอันนี้ติดขอบตัวเล็กนะ
ใช่ ติดขอบน่ารักอะแต่ว่าพวกตำหนิอะแอนมิวจะถูกจะแพงอะมีตำหนิหมดเนาะแต่ว่ามากน้อยมันแล้วแต่กระสอบไงเหมือนเราแบบ
น่ารักมาก ใช่ ในงานมือสองนะคุณพี่เออใช่
เป็นงานมือสองคุณลูกค้าหนูขอคนเข้าใจงานเนาะเข้าใจงานนะพี่ขอคนแบบไม่ซีเรียสนะ
ใช่
เข้าใจงาน อันนี้เป็นแบบเสื้อคลุม
อุ้ยสีม่วงอันนี้น่ารัก
น่ารักอะแต่ว่าสี
มีแบบว่าขาเปียเล็กเปียใหญ่ไปด้วยนะ
อุ้ยมีปีเล็กปีใหญ่เนี่ย
ใช่
นะลูกค้า
สีอะไรนะแอดแบม
ไม่ค่ะจะบอกว่ากระสอบเนี้ยลูกค้าจ๋าอันนี้ต้องแจ้งเลยนะกระสอบที่น้องเปิดอยู่อ่ะสีมันจะออกโทน earth เยอะหน่อยมันจะเยอะมากกว่าปกติ
ใช่ เน้น earth tone นะคุณพี่ถ้าแบบว่าใครเล่นงานแบบว่าแนวแบบว่า
ตัวนี้จะเน้น earth นะ
earth tone อยู่แล้วนะอุ้ยตัวนี้น่ารักมากเป็น
ใครที่แบบออกชอบแบบแนวสี earth ฉันขายงานแนวสีเนี้ยเอาตัวนี้ได้เลยจ้ะเพราะว่า
ใช่
ออกสี earth เยอะมากแอดมิว
แล้วแบบว่างานแบบว่าไหมพรมเปียๆอย่างเงี้ยออกเยอะมากคุณพี่น่ารัก
อุ้ยแอดมิวต้องบอกเลยว่าขายดีนะงานเปียๆอย่างเงี้ย
ใช่ราคาดีด้วย
ทำราคาได้ดีแอดมิวขออนุญาตแยก
ขั้นต่ำต้องมีแบบ100 up อะ
ใช่
เปิดกีฬาอีกเหรอคุณพี่
โอ้ยมีคนมา
รอรอรอ
อ้าวรออีกแล้ว
เดี๋ยวบอกมาให้เดี๋ยวนะ202 มายังคะ
202 202มาหรือยังจ๊ะ ขออนุญาตถามสอบถามคลังสินค้าสักครู่
เดี๋ยวเบอร์ให้นะคุณพี่เดี๋ยวรอต่อไปนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดให้
ต่อคิวนะเดี๋ยวเปิด602ก่อนแล้วเปิด202ต่อนะคะพี่ขาเดี๋ยวเปิดให้เลยเดี๋ยวเปิดให้
โอ้พี่ไม่มีใครเอาจริงหรอลูกนี้สวยนะยูค่ะ
อุ้ยจิวค่ะ เออนี่เขาเรียกมาให้แล้ว
เนี่ย นี่คะเลยนะงานแบบงานกล้ามแขนกุด
นี่ อันนี้เป็นแบบว่าไหมพรมพะล่องยืดๆนะคุณพี่
ในผ้าลอง อุ้ยนี่
อ่ะ
สู้กันไปเลยค่ะเปิด
เปิด059 059ไหนจ๊ะพี่จ๋า KW เอ้ย PDK เหรอ
059 PD
PDK 059 เหรอ
เพื่อแฟชั่นเหรอพี่พันวตีพี่พันตี
พี่พัน
พวันตีพี่พอตี
ทวันตี
โอเคหนูต้องขออภัยด้วย
โอ้ยขออภัยด้วยคุณพี่แอดแบมอ่านชื่อลูกค้าผิด
อ่านชื่อลูกค้าผิด พี่พวันตี
พี่พาวันตีเหรอ059เหรอคะ059อยู่ไกลหน่อยอาจจะนานนิดนึงเอาไหม เอาไงเดี๋ยวเบอร์ให้สักครู่จ้ะเบอร์ 059 1ลูกค่ะ
เอามา เดี๋ยวบอกให้
PDK 059ค่ะ
059 1ลูกค่ะ
แล้วก็สวัสดีพี่ใครสนใจรับไหมคุณพี
ว้าย พิมพ์ใหญ่เลยโอเค
่ อุ้ยแบรนด์เออค่ะนี่เป็นไหมพรมแบบผ้ากำมะหยี่ด้วยคุณพี่น่ารักมาก
เนี่ ยเก๋มากอุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นของ GU หรือเปล่าขออนุญาตพลิกป้ายดู ไว้ คุณลูกค้าขา
ฮะ
GU จ้า
ได้ออกมาได้เลย
มีแบรนด์ออกให้ลุ้นนะ
ออกมา อันนี้แก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะ
คุณพี่แบรนด์ออกดีมากเอาไปขายงานแบรนด์ขายก็คือเลิศ
ซึ่งอ่ะ
ได้กำไรแน่นอน
ใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญอ่ะคือ เนี่ยแต่ว่าลูกเนี้ยโทนเอิร์ธจะเยอะหน่อยอ่ะแจ้งเลย
ใช่ ดูได้อย่างได้เลยนี่คืองานหัวที่เราคัดมาใส่ไม้แขวนให้ลูกค้าชมเป็นตัวอย่างก่อนนะคุณพี่
จ้ะ ใช่
งานค่อนข้างสวยนะ
ขออนุญาตโกยนะอุ้ยนี่งานเปียแอดมิว อุ้ย
US Open Golf อุ้ยนี่เป็นแบบเสื้อแนวเสื้อกอล์ฟเหรอ
เนี่ยไหมพรมทรงสเวตเตอร์นะ
อุ้ย พี่ ใช่
นี่งานเปียอีกแล้วแอดมิวดูนี่
น่ารักมาก ราคาดีมากคุณพี่
นี่สวยนะ คุณพี่ไม่ต้องกลัวหรอกออกสีโทนประมาณนี้หนึ่งเลยเป็น
ติดไหมพรมบางเยอะด้วย
มันเป็นสีที่ใส่ง่ายแอดมิว
ใช่ดีดูตัวนี้
ไหมพรมบางก็มี
เมื่อกี้สั่งซื้อทางแชทขอยกเลิกเอฟเป็นลูกนี้แทนได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยพี่เลงว่า
เร็วมาก
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม ทันไหมอะ
คุณพี่ชำระเงินไปหรือยังคะ
ชำระเงินไปหรือยังคะพี่ลูกรีวิวลดเหลือแค่ 2,000 ถ้วนคุณลูกค้าขาใครอยากได้คอควาย01ค่ะเร็วคอควาย01นะยังว่าง
ใช่ พี่สายป่านพี่สายป่านโอนชำระไปหรือยังคะพี่ขาอุ้ยอันนี้ GU ค่ะ
โห 2,000 GU ค่ะคุณลูกค้าขาใครอยากได้ลูกรีวิวเร็วคอควาย01จ้าเร็วเหลือแค่ 2,000 เท่านั้นนะ
ยังค่ะยัง CF ได้เลยพี่601ค่ะ
ขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้วโอเคตอนนี้ว่างเป็นลูกใหม่เลยอะ
มาแล้วคุณพี่ลูกใหม่ 2,500 บาทก็ราคาดีเหมือนกันนะพี่ขา
ราคาดีเหมือนกันนะ 2,500 เอง
ใช่อุ้ยนี่ติดเสื้อกั๊กเกาหลีอย่างนี้ด้วย
เนี่ยติดงานกั๊กด้วยนะ
ใช
งานคือจะปนทุกอย่างคุณพี่ขาจะปนทั้งสเวตเตอร์งานสเวตเตอร์ไหมพรมนะงานเสื้อคลุมนะคะแล้วก็งาน
่ ใช่ แล้วก็งานไหมพรมบาง
ไหมพรมบางกรัก
นี่แบบนี้
เป็นต้นเนี่ย
มีติดงานขอบด้วยนะคุณพี่
ใช่แต่ว่าต้องลุ้นเนาะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้ขอบทางกระสอบนะพี่งานต้องลุ้นนะ
มันจะติดมีติดไปอุ้ยอันนี้เท่มากครับซิป
นี่งาน half zip เพลงกันซีนมากไม่รู้พูดอะไรต่อเลย
ม่วนจอยสุดๆแล้วก็มีติดคอเต่าไปด้วยนะคุณพี่ขา
จะพูดคำว่าอย่าเล่น อุ๊ยแอดมิวต้องบอกเลยว่ากระสอบเนี้ยงานเปียออกดีนะ
ใช่งานเปียออกดีกระสอบของที่เปิดก็เปียออกดีเหมือนกันน่ารัก
นี่ เปียแล้ว เนาะ
งานเขาแบบแนวมินิมอลอ่ะคุณพี่
ใช่
นี่มี detail
เนี่ยคุณลูกค้าใครอยาก CF นะรีบ F เลยเพราะว่าหนึ่งโปรถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นคุณลูกค้าขาใครอยากตัดล็อต
ใช่ โปรถึงสิ้นเดือน
รีบเลย
ใครใช้เยอะนะคะถือว่า
ใช้เยอะ
เขาเรียกอะไรอย่างเอาไปเปิดคลาสงานแบรนด์ขายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคุณพี่เพราะว่าราคาดีนะ
พักเลย ใช่
2,500 บาท100 กิโลคุณพี่เอาไปเปิดแบบว่าสมมติว่าใครขายแบบพวกแบรนด์ล้วนอะไรอย่างเงี้ยเปิด
ใช่ เนี่ย
ซื้อไปเปิดคลาสได้
เอว6.2 6.2
อุ้ย ทำไม
นี่ไง
มีสองลูกเหรอ
เบิกมาสองลูก
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ GU ค่ะอยากดูขนมิงผู้ใหญ่บ้างค่ะ
GU ใคร พี่เปียโนอยากดูงานขนมิงผู้ใหญ่
อุ้ยนี่แบรนด์ GU ค่ะขนมิงผู้ใหญ่มีรหัสอะไรนะ
แบรนด์ GU แอดเช็คขนมิงผู้ใหญ่ให้หน่อยจ้ะ
นี่คนพี่
GU จ้าคุณลูกค้า
อ่ะ 902 602เราเบิกมาแล้วเหรอ
คุณลูกค้า
ไหนอีกลูกหนึ่ง
อยากดูงานตัวไหนอีกลองพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะถ้าหนูเบิกให้ทันอ่ะก็จะเปิดให้เลย
นี่ ใช่เดี๋ยวถ้าเบิกทันเบิกมาให้เลยคุณพี่นี่มีต่อคิวรอแล้วเดี๋ยว602รายการต่อไปนะพี่ขาแล้วก็
จ้ะ
202มารออีกแล้วอีกรายการหนึ่งนะคุณพี่
มีลูกค้าอยากได้เยอะมาก
นิโค
นิโคอะไรเอ่ย
เทริโอไม่ใช่
อุ้ยมีติดงานกล้ามเป็นไหมพรมบาง
ใช่คุณพี่มันน่ารักมาก
มีให้ลุ้นนะ
งานคอเต่ามีค่ะ คอเต่าสเวตเตอร์เหรอคะ งานคออะสเวตเตอร์ขนมิงของผู้ใหญ่ใช่ไหม คุณพี่สนใจดูเป็น
สวย
ขนมิงใช่งานสเวตเตอร์ไหมคะ พี่เป็นโนสเวตเตอร์ขนมิง45 โลใช่ไหมคะพี่เป็นโนขา
ใช่ไหมจ๊ะ
พี่เป็นโน confirm ให้หนูหน่อยนะเดี๋ยวหนูจะได้เบิกมาถูกนะคุณพี่
ใช่หนูจะได้บอกมาถูกว่าพี่อยากดูงานตัวไหน
งานคอเต่าเรามีคอเต่าผ้ายืดไหม
อุ้ย
งานคอเต่าเดี๋ยวเช็คให้สักครู่คุณพี่
งานขนเปรยน่ารัก
งานขนอันนี้เก๋นะ
เนี่ย เก๋นะคุณลูกค้า
มีความกิฟเก๋
รีวิวน้องขายแล้วนะจะว่างเป็นลูกใหม่เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
คอควาย02
อย่าคอควาย02แอดมิว
คุณพี่
รู้ใจ
ลูกใหม่ก็งานดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นสินค้าล็อตเดียวกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดไปหนึ่งลูกวันก่อนใช่ไหม
ก็สวยเหมือนกัน
ก็ได้งานแนวนี้เลยออกคล้ายๆกันคุณพี่
เนี่ย
เนี่ยไหมพรมบางก็ออกเยอะอุ้ยอันนี้ของแก๊ปปะ
ของอุ๊ย
แก๊ปค่ะ
วายของแก๊ป อุ๊ยแต่งานเปียออกดีชอบ คุณลูกค้าใครที่สนใจเอาเลย
คอเต่ามีเป็นงานคอเต่าผ้ายืดนะคุณพี่ขา KWE อะไรนะ KWE 210นะคุณพี่
จ้ะ
ใช่มีอีกหลายรหัสด้วยใช่ไหม
เฮ้ยเอาตัวนี้
คุณพี่ทักหาหลังบ้านดีกว่าค่ะงานคอเต่านะคุณพี่มันมีค่อนข้างหลายรายการนะเดี๋ยวหนูให้มีหลังบ้านส่งงานให้ชมก่อน
เอาสี
เผื่อคุณพี่จะได้ดูเปรียบเทียบกันหลายๆรายการนะคะพี่ขา
ใช่ อุ๊ย นี่
น่าจะใช่คอเต่าราคาเท่าไหร่คะไอเค้กไอตัว KWE เมื่อกี้
โอเคคอเต่าราคาเท่าไหร่จ๊ะนี่อุ้ยน่ารักอ่ะแอดมิวดูดิ
โอ้
สีแบบปุ๊กปิ๊กมาก
น่ารักมาก โปรเท่าไหร่คะ
อุ้ย
จัดโปรอยู่ 2,500 ค่ะคุณพี่ขาคอเต่า 2,500 นะ
2,500 จ้ะ
น้ำหนัก100 กิโลคุณพี่
100 โลนะตัวเนี้ย
อุ้ยราคาดีเหมือนกันเลย
อุ้ย 2,500 ราคาจับต้องได้
โอ้นี่เป็นคลุมตัวยาวเก๋ๆ
อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะนะ
จริงคุณพี่น่ารักมากงานนี้นะลูกใหม่ก็ออกคล้ายๆกันเพราะว่าเราเอามาเปิดเช็คสองลูกติดกันแล้วนะ
ใช่สองลูกติดกันแล้วแล้วคือประเด็นคือแบบ
ใช่สองลูกติดกันแล้วคุณพี่
สวยอ่ะ
งานออกแนวเดียวกันเลยใครสนใจอยากรับลูกใหม่นะคะพี่ค่ะ 2,500 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุณพี่เพราะว่าราคาเต็มเขา
จ้ะ
3,500 นะ
ใช่คอควาย02เลยแอดมิวตอนนี้จะว่างเป็นลูกใหม่แล้ว
ใช่ คอควาย02ลูกใหม่เข้ามาได้เลยคุณพี่ใครสนใจนะโปรถึง่สิ้นเดือนนี้นะ
จ้ะ ใช อุ้ยอะไรอ่ะ Banana Republic
Banana Republic อ่ะแอดมินก็ไม่ได้ดูแบรนด์เลย
ผ่านหูผ่าน มันสวยเกิน
ใช่ ดูแบรนด์หน่อย
ดูแบรนด์อุ้ยเนี่ยอุ้ยข้างล่างสีแบบดีมากแอดมิว
อุ้ยงานอย่างนี้ก็น่าเก๋ ใช่ คุณพี่ไม่ได้แบบว่ามีติดสีเข้มไปเยอะแยะอะไรประมาณนั้นน่ะนี่จับออกมามีแต่สี
นี่อุ้ยนี่ เนี่ยผ่านหน้าอย่างเงี้ย
earth สีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมินิมอลอ่ะ
minimal earth tone
นี่ Uniqlo ค่ะเนี่ยติดคอแบบนี้น่ารักคุณพี่
Uniqlo ค่ะ เนาะเหมาะกับแบบเอาไปขายแบบพวกไลฟ์สดเลยไอ้มิว
ใช่ไลฟ์สดขายนะราคาไม่ต่ำกว่า100แน่นอนคุณพี่ใส่
ใช่
ตัวยาวแบบนี้ก็เน้นนิยมนะแบบว่าแนวแบบแฟชั่นเกาหลีอ่ะ
แฟชั่นเกาหลีใส่คลุมออฟฟิศเป็นต้นหรือว่านักเรียนนักศึกษาเนาะนี่
ใช่ ใช่
อุ้ยงานป้ายห้อย
ตัวยาวบางตัวแบบขายคุณผู้ชายก็ได้นะผู้ชายก็ใส่คาร์ดิแกนยาวเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้แบบแฟชั่นมันไปไกลละ
อย่างเช่นแอตตะวันเมื่อวานเป็นต้น
ไอตะวันใส่อะไรคะคาร์ดิแกน
อันนี้งานไหมพรมแฟชั่นนะคุณพี่ขาของญี่ปุ่นค่ะรหัส KWE 902A นะ
902 เสื้อไหมพรมแฟชั่น100 โลจากตัวนี้นะตัวนี้ราคาปกติ
ใช่
3,500 คุณลูกค้าขานะให้ราคาแบบโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย 2,500 บาทเท่านั้นนะตอนนี้จะว่างเป็นลูกใหม่นะคุณลูกค้าพิมพ์คอควาย02ได้เลยนะ
อุ้ยนี่เขาใส่ไงอ๋อ อันนี้เขาเป็นแบบว่างานผ้าคลุมนี้
เป็นผ้าคลุมปะ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อแบบวันนั้นไง
เป็นแบบว่าผ้าคลุม
อุ้ยเป็นม้าพี่สาว พี่สาวพี่ม้า
ใช่
พี่สาวท่านหนึ่งเป็นพี่สาว
นี่แบรนด์เอิร์ธค่ะ
แบรนด์เอิร์ธค่ะ
อุ้ยเล่นแล้วหัวฟูเลยไม่น่าเล่นเลย <laughs> ขออภัยนะคุณพี่อุ้ย
งานฟู นะคุณลูกค้าใครแบบ อยากได้กระสอบนี้นะบอกเลยว่าราคาโปรสุดพิเศษ 2,500 นี่ใช้ดีด้วยนะที่สำคัญ
นี่ ตัวใหญ่ตัวดีมาก ใช่ใช้ดีแต่ว่างานบางตัวคุณพี่ที่มันแบบออกไซส์ใหญ่ๆหรือเป็นคาร์ดิแกนแบบตัวใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะขายคุณผู้ชายได้คุณผู้ชายเขาก็เน้นใส่นะคาร์ดิแกนอะ
บางคนอะแบบ
เป็นแบบว่าแนวแบบ
เดี๋ยวนี้เขาใส่แหละ
feel หนุ่มโอปป้าเกาหลีใช่
ใช่ เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็แต่งตัวกันแล้วนะแอดมิวว่าบาป่
ใช
อุ้ย
แบน
ข้างหลังเขาสนุกอยู่นะ
<laughs> ได้อยากมีคนมาแอบม่วนจอยนะคะนี่อันนี้ก็มีติดคอเต่า
แม่แอบมอนซอย
คอเต่าบางเนาะ
นี่
ไหมพรมบางคอเต่าไป
เฮ้ยแต่ว่าไหมพรมอ่ะคือตัวเนี้ยมันจะคาหนาบางไงอุ้ยเก๋มาก
นี่อุ้ยตัวนี้ อุ้ยเก๋มากคุณพี่
เป็น feel dress
ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า200 แน่นอน
feel dress dress dress
mini dress
mini dress
อุ้ยสองสีนี้เก๋มากเลยแบมไปคนละตัว
อ่ะขออนุญาตเลยคนละตัวอ่ะ ฟาดฟันกันไปเลยคนละข้าง
นี่
โอ้ยมันเป็นแบบ
อุ้ยสีเข้ากางเกงชั้นเวอร์อะ
โอ้ยเออแล้วแกถือแบบว่าเข้ากับกางเกงไงประเด็นอะ
นี่ติดอุ้ย
แกจะใส่คุมโทนเลยเหรอ
อุ้ย
ไว้ตายแล้ว
ลาสเลนค่ะ
โชว์เลยค่ะ ลาสลอเลนค่ะนะตอนนี้จะว่างเป็นลูกใหม่นะคะคุณลูกค้าขาคอควาย02จ้า
ใช่คุณพี่ อุ้ยเดี๋ยวเราโชว์ในเราเลยแม้เดี๋ยวไปต่องานต่อไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาโชว์ก่อนก็ได้งานสวยอีก
อุ๊ยแอดมิว วาย วายกระดุมเวอร์มากเดี๋ยวขออนุญาตใส่นะตัวเนี้ย
วาย อีกตัวอีกตัว อุ้ยนี่สีนี้เหมือนจะน่ารักเลย
อุ้ยน่ารัก เนี่ยพอจะหยุดมันหยุดไม่ได้ไงมันน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ
เออ โอเคเดี๋ยวเราโชว์งานในเราให้ชมนะคุณพี่ขากระสอบใหม่ยังว่างนะได้ราคา 2,500 บาทนะคะคุณพี่
ใช่
รหัส CF
คอควาย02ค่ะแอดมิว
คอควาย02ค่ะพี่ๆค่ะอุ้ยนี่มีขนนุ่มหมีด้วย
เอาเลยเอาเลย
คอควาย02 2,500 บาทนะต้นทุนตกตัวละ7 บาทเท่านั้น
7 บาทคุณลูกค้านี่
ใช่อุ้ยเดี๋ยวขอมัดผมใหม่ก่อนหัวยุ่งแล้ว
ขออนุญาตเลยนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะรหัส KWE 902 คุณลูกค้าขาเสื้อไหมพรมแฟชั่นนะตัวนี้เป็นงาน100 โลคุณลูกค้านะคะตอนนี้รีวิวน้องขายแล้วนะจะว่างเป็นลูกใหม่นะคอควาย 02 ค่ะคอควาย 02คุณลูกค้าขานะได้เป็นราคา
ใช่ว่าเป็นลูกใหม่ค่ะ
2,500 บาทเท่านั้นราคาปกติน้องขายอยู่
ชอบ
3,500 นะ
สวยมากค่ะเดี๋ยวออกไปโอนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ที่ได้ 2,500 ขอบคุณค่ะ
พี่สายป่าน
พี่สายป่านขอบคุณนะคะนี่สวยมากจริงๆสวยจริงการันตีนะคะ
สวยจริงๆคุณพี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ
เอขาสั้นรวมผ้ายังมีไหมคะ
ค่ะสั้นรวมให้ยังมีค่ะ FJ 264หรือเปล่าคุณพี่
FJ 264ไหมจ๊ะถ้า FJ ยังมีนะ
ใช่พี่สมหญิง FJ ยังมีนะจัดโปรอยู่ด้วยคุณพี่ค่ะ
จ้า
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เอามาไหม
อาจจะไม่ได้มาไม่ได้มา
ใช่เดี๋ยวก่อนนะ
น่าจะใช่ค่ะ
เมื่อกี้ พี่อะไรขอ602ไว้นะ
มีขอ 059มีขอ 202จ้ะ
พี่ชื่ออะไร ตินกิจเหรอ หนูอ่านชื่อถูกไหม เปิดรีวิวไหมคะเพิ่งเปิดรีวิวไปเองคุณพี่
เมื่อไม่นานมานี้
ใช่เปิดรีวิวไปเมื่อ2 วันก่อนนี้เองคุณพี่ขา
จ้ะ อุ้ยแต่ลูกเนี้ย พี่อะไรเป็นเจ้าของนะจ๊ะ
พี่สายป่านค่ะ
พี่สายป่านหนูจะบอกว่าลูกที่พี่ได้อ่ะมันจะติด earth เยอะนะเนี่ยสีมันจะเป็นโทน earth ถ้าพี่ถูกใจอ่ะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เลย
โอเคอ
สีมันุน่ารัก
้ยพี่มาแล้ว เดี๋ยว602ก่อนนะพี่เขาขอไว้ก่อนนะคะพี่ขา
โอเคพี่บอกว่าขอ059แอดมิว
ไม่ใช่พี่คนนี้ขอไว้ชื่ออะไรคะพี่ตินกิจดนัยใช่ไหมหวานผิดเปล่า
พี่กริดดานัยไหมจ๊ะ <laughs> ขออนุญาตพี่อ่านชื่อนะ
พี่เปิดบินจัดส่งชื่อพี่สมหมายใช่ไหมคะหนูไม่แน่ใจคุณพี่ชื่ออะไรหนูจะแต่ว่าหนูจำชื่อที่พี่เปิดบินได้เปิดบินชื่อพี่สมหมายใช่ไหม
พี่สมหมายเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวหนู
นี่
เอา
งานสวยนะ
602ก่อนนะคะพี่ฝนรอสักครู่นะพี่ฝน9 5 059กำลังมานะคุณพี่ค่ะกำลังเดินทางมาจาก 7A ค่ะ
อย่านะคะคุณลูกค้า
ระยะทางประมาณ500 เมตรนะคุณพี่รอสักครู่นะคะ
น้องกำลังเดินทางมานะ
อ๋อ
คุณลูกค้านะใครที่สนใจนะจ๊ะลูกนี้นะคะ
เดี๋ยวเอา 602 ก่อนค่ะ 602 ขอก่อนโอเครู้ละ
KWE 902 นะ
อยู่นี่ใช่ไหม
ได้ไปในราคา 2,500 นะว่างเป็นลูกใหม่นะจ๊ะตอนนี้นะ
โอเค ต่อคิวแล้วคุณพี่
คอควาย 02 เลยนะคะคอควาย02นะใครอยากได้
อ่าฮะ
พิมพ์มาเลยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาลูกนี้ค่ะ602
นะต้องรีบซื้อนะเพราะว่าอะไรสิ้นเดือนนี้คือหมดโปรแล้วนะคะ
ใช่สิ้นเดือนนี้เป็นราคาปกติที่ 3,500 บาทแล้วนะคุณพี่
ใช่ไม่งั้นจะเป็นราคาปกติแล้วนะหรือว่าจะตุนไว้ขายของช่วงหนาวก็ดีนะหน้าหนาวแอดมิว
ใช่ ใช่ใกล้แล้วช่วงฝนก็ใส่ได้อยู่อากาศเย็นๆคึม
ใกล้แล้ว ใช่ห้องแอร์ไงแอดมิวห้องแอร์ไปต่างประเทศได้หมดค่ะ
ๆใช่ค่ะ ไปเลยค่ะไปกันต่ออู้ตัวนี้คุณหนุ่มมากคุณพี่
คุณหนูเจนนี่แบ็คพริงส์
<laughs>
นี่ นะคะขอฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะคุณลูกค้าขานะคอควาย 02นะคะได้เป็นราคา
ใช่
2,500 บาทเท่านั้นนะคะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเชฟหลังบ้านกันได้นะ
ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะกับรหัส KWE 902A เสื้อไหมพรมแฟชั่น